ตัวตนที่แท้จริงของวิน ยังมีอะไรที่ซ่อนอยู่
ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ซ่อนรอยยิ้ม ซ่อนความท้าทาย ซ่อนเสียงหัวเราะ แต่ไม่หยุด ที่จะเป็นตัวเอง คมชัดทุกโมเมนต์ที่เป็นคุณ vivo V ยี่สิบสาม ห้าจี